สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้นะคะ จะพามา ศึกษาหาความรู้นิดหน่อยเกี่ยวกับ ผักกินผล ประเภทเป็นเถานะคะ ประเภทเป็นเถาแล้วก็เลื้อย เพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเยอะว่าอันนี้ตัดยอดไหมคะ อันนี้ตัดไหมคะ ก็คือปลูกแล้วยังงงอยู่ค่ะ เราก็จะมาดูของจริงกันเลยเนาะ อันไหนควรตัด อันไหนไม่ควรตัดที่ป้ากิ๊กปลูกไว้นะคะ ก็มี สามสี่ อย่าง อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นมาจาก ตรงนี้ข้างหลังนี่ค่ะ แตงกวานะคะ อันนี้แตงกวาเมื่อเร็วๆนี้เป็นแตงร้านเก็บไปหมดแล้ว แล้วก็ปลูกแตงกวาแทน แป๊บเดียวค่ะ เห็นไหม แป๊บเดียวนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็จะมาคุยเรื่อง ดอกแตงกวาที่ออกมาใหม่ๆ ทุกคน ที่ปลูกส่วนมากนะคะ จะเข้าใจว่าเขาจะออกมาพร้อมกันคือมีตัวผู้ตัวเมีย แต่ว่าหลักธรรมชาติของเขาเนี่ย ส่วนมากนะคะ ตามที่ป้ากิ๊กปลูกเนี่ย ดอกที่ออกมาใหม่ๆ จะเป็นตัวผู้ก่อนค่ะ จะไม่มีตัวเมีย ข้างล่างนี่จะเป็นตัวผู้นะคะ ไล่ขึ้นมา บางคนก็ตกใจป้ากิ๊กคะทำไมแตงกวาหนูปลูกแล้วมันมีแต่ตัวผู้ เขาบอกใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวสักพักตัวเมียก็จะมานะคะ ป้ากิ๊กก็ มาดูตอนที่เขาออกใหม่ๆ ข้างล่างตัวผู้ไล่ขึ้นมายังไม่มีตัวเมียยังไม่ได้สักลูกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มาตัดแต่งได้นะคะ ข้างล่างเนี่ย ถ้ารก นะเราก็เอาออกได้ อันนี้ก็ตัดไปบ้างแล้วล่ะ แต่ยังตัดไม่หมดก็ค่อยๆมาไล่แต่งเอาเนาะ เนี่ย ส่วนปรุงอาหารข้างบนเยอะแยะไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะไม่มีใบปรุงอาหาร เพราะว่าจากการสังเกตของป้ากิ๊กเห็นข้างล่างเนี่ยจะชอบเหลืองก็คือเขาจะหมดสภาพนะคะ พอเขาเหลืองเขาก็จะแห้งเหี่ยวไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาออกไปเลย เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปแย่งอาหาร พอเขามีดอกเนี่ยตัดแต่งเยอะๆหน่อยนะคะ อาหารจะได้ไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลให้โตเนี่ยตัดอย่างนี้ขึ้นไปเลยค่ะ อย่างนี้เลย อ่ะเดี๋ยวจะมาไล่ตัดแต่งนะคะ ทีนี้มาดูดอก ช่วงนี้ตัวเมียมาแล้วค่ะ ตัวเมียเริ่มมาละ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ดอกตัวเมียก็คือมีแตงกวาลูกเล็กๆติดมานะคะ อย่างนี้ เขาเรียกว่าดอกตัวเมีย มาเยอะละ ไล่ขึ้นไปรู้สึกว่าจะมีแทบทุกข้อนะคะเนี่ย ส่วนตัวผู้เอามาดูตัวผู้กันข้างล่างนะคะ นี่คือตัวผู้ค่ะ ตัวผู้จะไม่มีดอก ไม่มีลูกแตงกวาที่ก้นเขานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือดอกตัวผู้ เด็ดมาให้ดูเลยค่ะ ที่ก้นจะไม่มีลูกแตงกวาเล็กๆนะคะ เราก็เอาไปผสม ดอกตัวเมียค่ะ ที่บานแล้ว อันนี้ยังไม่บานนะคะ เช้ามาถ้าเขาพร้อมจะผสมเขาจะบานอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวสายๆบ่ายๆเขาก็จะเหี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเก้านาฬิกา หกโมงถึงเก้านาฬิกานะคะ เราก็มาช่วยเขาผสม ถ้าปลูกน้อย ถ้าปลูกเยอะๆก็ไม่ต้องนะคะ ปล่อยให้ตัวแมลงตัวผึ้งตัวอะไรผสมให้ค่ะ เนี่ยแค่นี้ แล้วเราก็ เอาแต้มเข้าไปเบาๆ เนี่ยที่ปลาย ที่ดอกเขานะคะ เกสรตัวเมียอยู่ข้างใน แล้วก็แต้มเข้าไปเบาๆ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ ก็ปล่อยเลยค่ะ แล้วเขาก็จะติด ทีนี้วันนี้จะเน้นว่าการปลูก ผักกินผล อันไหนควรตัดยอดหรือไม่ตัดยอดแตงกวานะคะ ห้ามตัดยอดเด็ดขาดค่ะ ถ้าตัดยอดแล้วตัดยอดแล้วก็จะด้วนเลยนะคะ แล้วก็จะไม่เจริญเติบโตยอดก็จะไม่ทอดต่อเลยค่ะ เมื่อกี้เคยตัดแล้วนะคะ พอเขาขึ้นมาได้สักประมาณสองฟุต เรามาตัดหดอยู่อย่างนั้นนะคะ ต้นนั้นก็คือเสียไปเลย ไม่ได้กินค่ะ ต้องปล่อยให้เขา เนี่ยยาวขึ้นมาตามธรรมชาติ แล้วเขาก็จะมีแขนงของเขาเองนะคะ แขนงเขาจะแตกมาเอง ถ้าเขายาวเขาก็ยาวของเขาไปเองค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะส่งยอดไปอย่างนั้นนะไม่ต้องไปตัดเขา โอเคนะคะ เข้าใจนะ แตงกวา ดูด้านนี้อีกนิดนึงค่ะ เนี่ย อันนี้ป้ากิ๊กไม่ได้มาผสมนะไม่เห็น มาเจออีกทีก็ติดลูกละ ตัวแมลงผสมให้ค่ะ แมลงผสมก็ติด แตงกวานี่เป็นอะไรที่ติดง่าย เพราะว่าดอกเยอะ ดอกตัวเมียก็เยอะ ตัวผู้ก็เยอะ ปล่อยธรรมชาติก็ติดเองได้ค่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเข้าสวนไปดู บวบนะคะ ไปดูบวบเหลี่ยมบวบหอมว่าจะตัดยอดได้ไหม ค้างข้างบนนะคะ จะเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอมค่ะ บวบเหลี่ยมบวบหอมปลูกไม่ต้องตัดยอดนะคะ พอเขาเลื้อยขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเขาจะแตกแขนงของเขาเองค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปทำอะไรเขาปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าด้านในด้วยนะคะ อันนี้ด้านข้างเขาออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็อันนี้ไซโยเต้ไซโยเต้นี่ตัดยอดได้นะคะ ถ้าเขาเลื้อยขึ้นข้างบนเราตัดยอดให้เขาแตกแขนงเขาก็จะแตกไปเยอะแยะ ครั้งแรกป้ากิ๊กก็ใจร้อนปลูกแล้วนะคะ เขาไม่มีลูก ตัดหมดเลยค่ะ เหลือแต่ตอ คนให้ปลูกเข้ามาเที่ยวที่บ้านเขาบอกว่าอ้าวไซโยเต้ไปไหนหมดล่ะ ก็บอกมันไม่ออกลูกก็เลยตัดหมดตาย แล้วเขาบอกว่ามันออกมันช้าหน่อย อ้าวงั้นก็ปล่อยตอเลี้ยงตอเขาบอกว่าอากาศเย็นอากาศร้อนไม่เกี่ยวที่ข้างล่างบ้านเขาก็ออกลูกเต็มไปหมดป้ากิ๊กก็เลยปล่อยตอนนี้ยอดตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยค่ะ รออีกหน่อยว่าจะได้กินลูกไหมอันนี้ไซโยเต้นะคะ อันนี้นะคะ บวบเหลี่ยมที่เราไม่ต้องเด็ดยอดเขาขึ้นข้างบนแล้วเขาก็แตกเห็นไหมคะแตกแขนงแตกยอดมาเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วช่วงนี้ ใกล้จะมีลูกแล้วไล่มาจากข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ลูกบวบเหลี่ยม เดี๋ยวอีกหน่อยตรงเต็งเต็มไปหมดจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตัวเมียเยอะมากๆเลยค่ะ โดเด คุณลุงอาจจะจับกล้องไม่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยตัวเมียหมดเลยนะคะ บวบเหลี่ยม จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าตัวผู้ก็จะเป็นโดโดอย่างนี้ นะคะ ดอกสีเหลืองตัวผู้ก็ร่วงลงในสวนเยอะแล้วนะ นี่เขาจะเลื้อยไปอย่างนี้ไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นค่ะ แล้ววิธีทำค้างไม่จำเป็นจะต้องทำสูงๆอย่างนี้นะคะทำค้างเตี้ยๆก็ได้ค่ะ ฝังเสาไป สามสี่ ต้นแล้วก็หาคานพาดไปพาดมา เวลาปลูกก็ไม่ต้องลงดินก็ได้นะคะ ปลูกในถุงก็ได้ค่ะ ก็ได้กินเหมือนกันนะคะ ปลูกในถุงแล้วก็ตั้งตั้งเรียงกันไว้ ที่จริงนะ ยังมองไม่เห็น แต่ให้ดูเอาเท่าที่เห็นกันแล้วกันป้ากิ๊กไปแหงนข้างบนก็คือดอกตัวเมียเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเข้าสวนไปดูโคนต้นของเขาว่าปลูกตรงไหน ทำไมออกมาเยอะแยะอย่างนี้ ในถุงค่ะ ไม่มีดินให้ปลูก ปลูกในถุง แล้วก็ไปดูวิธีตัดใบตรงโคนต้นเขา เดี๋ยวเข้าสวนกันเลยค่ะ อันนี้คือ บวบนะคะที่ปลูกในถุง ดูง่ายๆ ถ้าเขาจะออกลูกข้างบนจะออกดอกออกลูกให้ลูกลำต้นจะ อ้วนๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อีกหน่อยก็จะเป็นสีน้ำตาลนิดๆ ถึงจะให้ผลผลิต ถ้าลำต้นเล็กๆอย่างนี้ยังไม่ให้ผลผลิตค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ให้ เริ่มออกดอกแล้วลำต้นจะใหญ่อย่างนี้นะคะ ปลูกในถุงเห็นไหม ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกในถุงแล้วก็เอามาตั้ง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 เรียงกันไว้ ข้างล่างนะคะ ก็เจาะอย่าลืมนะ ก้นถุงนี่ต้องมีรูระบายน้ำแล้วเราก็เอามีดกรีดมั่งก็ได้ ให้รากฝอยเขาออกมานะคะ มายึดอยู่กับดินเขาจะได้เก็บความชื้นปลูกใหม่ๆนี่ รากยังไม่เยอะนะคะ จะมีอาการเหี่ยวแดดร้อนนี่ใบจะเหี่ยวเนี่ยป้ากิ๊กก็พยายามตัดใบออกละเนี่ย ใบให้อาหารเข้าไปเลี้ยงส่วนยอดส่วนดอกส่วนผลของเขา เพราะว่าข้างบนกำลังออกค่ะ กำลังออก ออกดอกเล็กๆนี่แหละเต็มไปหมดเลยแน่นไปหมดละ อันนี้คือแขนงเห็นไหมคะ แขนง แขนงเยอะมากๆเลย ไม่ต้องไปเด็ดยอดเขาแขนงเขาจะออกมาเองค่ะ เต็มไปหมดมีทั้งทั้งบวบหอมแล้วก็บวบเหลี่ยมนะคะสองอย่าง ก็จะแน่นไปหมดที่จริงนะบวบเขาก็ชอบแดดนะคะต้องมีแสงแดดถึงจะให้ลูกแต่ว่าเนื่องจากเราไม่มีที่ ตอนปลูกใหม่ๆนะคะ เราตั้งไว้ข้างบนก็จะมีแสงแดดพอเขาขึ้นไปข้างบนใบเขาแน่นเขาก็ไปปรุงอาหารอยู่ข้างบนส่วนข้างล่างก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วนะคะเพราะว่าใบปรุงอาหารอยู่บนท้องฟ้าละ ก็ปล่อยเข้าไปเลย ถ้าส่วนไหนมันแน่นเกินไปแล้วก็มาทยอยตัดออกได้ อันนี้คือการทำค้างให้บวบ ของป้ากิ๊กค้างนี่เขาเขาทำไว้นานแล้วเนาะมันเป็นเนี่ยเป็นชั้นเหล็กอย่างเงี้ย ป้ากิ๊กก็เอาไม้มาสอดสอดทำเหล็กห่างๆค่ะแต่คนที่ไม่มีนะไม่ต้องซีเรียสนะ ปลูกตั้งถุงแล้วก็เอาไม้ฝังเสาสี่เสาห้าเสาหกเสาแล้วก็เอาไม้พาดไปพาดมาเตี้ยๆระดับระดับนี้ก็ได้นะคะ ประมาณเนี้ย ประมาณสักสองสามเมตรอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็ประมาณสองเม็ดอะเนาะ มีถามมาว่าทำค้างบวบทำยังไงทำง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ นะไม่ต้องทำแบบถาวรก็ได้ทำแบบรื้อง่ายๆเก็บบวบกินแล้วก็รื้อรื้อทิ้ง นะโอเคเนาะเข้าใจวิธีปลูกบวบ หอมบวบเหลี่ยม ไม่ต้องเด็ดยอดแตงกวาไม่ต้องเด็ดยอดนะคะไซโยเต้เอาอีกอย่างเนาะสวรสสวรสนี่ก็ควรจะตัดยอดนะคะเวลาเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันอยู่ไกลด้านโน้นป้ากิ๊กขี้เกียจเดินไปละเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ปลูกเป็นต้นเก่าค่ะ เลื้อยขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ตัดยอดให้เขาสวรสนะคะ พอตัดยอดเขาก็จะแตกแขนง เลื้อยไปจนเต็มไปหมด ถ้าอยากได้เยอะก็คอยแต่งยอดบ้าง แล้วก็เขาจะมีแขนงแล้วก็มีดอกเยอะมีลูกให้เราเก็บเยอะนะคะสวรสเหมือนกันเลยนะคะ ฟักทองก็เหมือนกันเนาะ พาเด็ดยอดข้างล่างแล้วพอขึ้นข้างบนนะเด็ดยอดได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้ายังไม่อยากเอาไว้กินลูกเราตัดยอดไปกินพอขี้เกียจตัดยอดมาไปกินกินยอดละ เขาก็จะมียอดใหม่แตกออกมาแล้วก็เลื้อยไปออกดอกใหม่ออกลูกได้อีกนะคะฟักทองไม่ต้องซีเรียสนะไม่ใช่ว่าตัดยอดฟักทองกินแล้วไม่มีลูกมีค่ะฟักทองนี่ก็ง่ายมากตัดได้ตลอดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอยากปลูกผักกินผลประเภท เป็นเถาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ก็ทำอย่างที่ป้ากิ๊กบอกเนาะ แต่ละอย่างอาจจะยังไม่เข้าใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ